ก็เลยแบบตั้งใจอ่านหนังสือมาก สรุปค่ะ สอบข้อเขียนครั้งแรก 70 คะแนน top สอบข้อเขียนครั้งที่2 140 คะแนน top อีก เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาจะโม้ให้ฟังว่าตอนสอบสัมภาษณ์ 30 คะแนน คุณหมอถามอะไรบ้าง ถามเสร็จคุณหมอบอก อยากเรียนปริญญาโทไหม มาสิ ถ้าเกิดแบบคุณหมอเป็นคนสอบสัมภาษณ์เอง ให้เรียนแน่นอนอะไรเงี้ย เราก็บอกว่าเดี๋ยวขอส่งลูกเรียนก่อนนะ ถ้าส่งลูกเรียนครบหมดแล้วจะส่งตัวเองเรียนบ้างนะคะ ต้องบอกว่าสอบสัมภาษณ์เต็ม 30 เป็นคนเดียวที่ได้ 29.5 ก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเราแบบตั้งใจอะตั้งใจในการสอบมากๆเลย ก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า พอเราเรียนแล้วอะสิ่งที่เราจะเอามาใช้คือว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เราอยู่ในร้านขายยา หรือเวลาที่เราอยู่ในธุรกิจเนี่ยเวลาที่มีคนมาถามในเรื่องข้อมูล เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้น กล้าที่จะบอกกล้าที่จะแบ่งปัน เพราะเรามีความรู้สึกว่าเรามีความรู้ที่มากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เหมือนกันถ้าทุกคนมาเรียนนะคะ แล้วได้ความรู้ไป ทุกคนจะมีความรู้ที่แน่นขึ้นนะคะ และถ้าอะไรนะคะที่สามารถส่งต่อได้มอบต่อได้ผู้ใหญ่ทุกคนนะคะ เรียนเสร็จแล้วก็ไปส่งต่อด้วยนะคะ อันนี้ก็คือโม้พอสมควร โม้คร่าวๆนะคะ อาจารย์ยิ้มใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าคนจบใบรับใบประกาศวันนั้นนะคะ มีประมาณไม่ถึง 20 คนค่ะ ต้องบอกว่าครูก็บอกว่าได้ค่าสอบอีก 5,000 เพิ่มเยอะเลยนะคะ วันนี้มาถึงสินค้าที่บอกแล้ว ถ้าใครนะคะ เย็นนี้นะคะ อยากจะเป็น1ใน3ที่ได้รับ